นี่
ให้กินนม
ลูกเจ้าเงินดีครับเจ้าของค่าตัวสองล้านบาท
เอ่อแม่ก็ให้ฮู้ ดูแลลูกเจ้าของเลยล่ะเด้อเออเออ
เป็นลูกเงินดีที่
เออก็ ก็ตามธรรมดาเออก็เจ้าของแล้วสักวัน
แข้งขายาวนะตอนนี้ ยาวมาก
เออเอา
นี่คือ เสี่ยโยงครับเจ้าของเจ้าเงินดี
เออ เออ
ยักษ์ใหญ่ร้อยเอ็ด
เอา
ครับผมขอบคุณครับ
หมู่พวกก็มาหลายครับเนาะอืม แต่ว่าเป็นการเป็นงานซอยเหลือกันดี
พี เอ็น พี ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับโคกระบือ ช่วยเพิ่มการเจริญเติบโต บำรุงระบบสืบพันธุ์ เป็นสัดชัดเจน เพิ่มภูมิคุ้มกัน บำรุงน้ำนม เป็นลูกเป็นลูกเงินดีที่ตัวยาว ขายาว
นี่คือคนหักกันด้วยน้ำใจจริงๆนะครับเอ่อนี่มีความซื่อสัตย์ต่อกันหักกันแท่งกันอ่า
ขายาวมาก
ขนาดกล้วยน้อยออกลูกนี่ก็ยังมาหากัน มีความหักความผูกแท่งกันหลายหลายเนาะครับเอา ใจใสปันน้ำสั่งใจกว้างปันน้ำโขงเด้อพี่น้องเอ้ยอย่าสิเพพังห่างตายใจไปเป็นอื่นให้กอดอ้อยซ้อยคืออ้อยกลางกอนะครับให้ฮักให้แพงกันเด้อพี่น้องเออ วันนี้เฝ้าเด้อ อืม
เอ้ย้
เอาเอาเออโอ ยลูกรอหลังตบมือซะโย ครับเออโอ้
โอ้ยาวมากยาวมาก
ไอ้เพชรลาสั้นรูปรอ
ยาวมากสะดือยังไม่หลุดนะสูงยาวจริงๆ
สวยงามเนาะใหญ่ขนาดอืม
สี่วันแล้ว
บ่อืม
ควายสี่วันนะ
ครับ
สะดือยังไม่หลุดเลย โอ้ยาวจัดเลย
อืม
นี่คุณพ่อ คุณพ่อคุณพ่อ คุณพ่อหอมหลาน
ไม่ใช่หอมหลัน
พ่อใหญ่หอมหลาน
เอาครับเชิญนะครับเออเออ มันมีสองงานเออ
โอ้ยาวครับ ยาวจัด ตัวนู้นแม่แม่ของเขา
บ่มัน บ่ บ่
ข้างหลัง
บ่มันจีบตาเสียแม่งบ่ไม่เสียแม่ง เสียแม่ง ฮะบ่บ่บ่มันจีบตาเสียแม่งบ่เนี่ยไอ้เพชรลาสั้นเนี่ย
ควาย ควายก็เชื่องจัดเลย เชื่องมาก นี่ซอหยวนครับซอหยวน ซอหยวนผูกผูกไฟ หอมแก้มหอมแก้มหอมแก้ม หอมแก้มแน่ปัว เอ้
พ่อปูพ่อปู พ่อปูพ่อปูกล้วย
ปูเด้ปูเด้
ปูเด้เนาะ ย่องย่องนี่เป็นปูเด้
ปูหอมหลาน
ปูเด้นี่ เออเป็นปูเด้ยง
จับภาพแล้วจับภาพหน่อยแล้ว
สามสอง
จับภาพหน่อยแล้ว
อันกับผู้ใดอยากได้ต่อเจ้าของไม้เขาบอกอยู่ด้วยสามล้านจ้ะ
เราเป็นแต่ก็ไหวเสียใจ
เอาอีหลีเจ้าของไม้เขากระซิบมาว่าสามล้านเนี่ยเขาเอาไปละสองล้าน
ไปซิลิมาครับ โอ้
มันสีใหญ่กว่าเงินดี
ไปไปซิลิมาอีกแล้วครับ
โอ้ดีใจนะครับกับเจ้าของเราก็ค่อยนะครับมีความอบอุ่น
ยิ่งเยอะมันสีใหญ่กว่าพอมันเด่น
มีความอบอุ่นมากๆนะครับที่เห็นพี่เห็นน้องเห็นหมู่เห็นพวกนะครับมาให้ความสำคัญ
ซิลิมาฟาร์มควายไทย
ในวันเกิด แล้วก็มาพ่อ กับ ควายน้อยไอ้เจ้า เพชรราชัน
<laughs>
เอาก็ขอให้เป็นราชันสร้างชื่อเสียงให้เจ้าของ
วันนี้มีพี่น้องในวงการควายมา มาแสดงความยินดีเยอะมากนะครับ พี่น้องชาวควายเรา มาแสดงความยินดีเยอะ ส่งมอบ ก็เป็นงานวันเกิดของ พี่ไอรินด้วยครับ <laughs>
ได้ห้าวันเลยเนาะ รอไม่ไหว
เอาคงจะเรียบร้อยนะครับเอาจังไดก็อ่าแล้วเสียแม่นบ่เสียแม่นก็ผูกเอ่อที่หลังโมผู้สิมัดจำได้เสียแม่น
เซมแมนเซมแมน
บ่ขาดในตาของเพิ่นดอกสายตาเพิ่นจ้องแล้ว
ที่เด่นคือดอกเขาแล้วก็ดอกเขาเบิ่มเลย ดอกเขาใหญ่
มายากก็สิมาได้เสียแม่นเพิ่นว่า
ดูดิดอกเขานี่เด่นเด่นชัด ควายสี่วัน สูงยาวเขาดี ลูกชายแท้ๆ ของเจ้าเงินดียักษ์ใหญ่ร้อยเอ็ด เชื่องตามพันธุกรรม สี่วันนี้จัดท่าได้แล้วกันเหรอครับ เนี่ยดอกเขาดอกเขา ซูมให้ดูดอกเขาก่อน
ใช่ล่ะ
เอายินดีน้ำเขาแน่ยินดีน้ำเขาแน่
อย่าบอกกำนันได้ตายมูเลย
ล่ำล่ำก่อนค่อยฟังนะ
เวลา รับหลายเสียงเลยที่กันนี่ใส่ ไปทางไหนล่ะ เฮ้ย ผมซ้อนนั่นครับคือว่าลูกเจ้าเงินดี วันนี้ค่าตัวเท่าไหร่ครับนี่สองล้านบ่
สองล้านบาท
อ่อนซ้อนเนาะ
จากไอรินฟาร์มสู่
สี่หมื่นสองล้าน
ซิลิมาฟาร์มครับร้อยเอ็ด
ใช่ก่อน ซิลิมาก่อนครับ โอ้คุณสี่มาเพื่อเพื่อ นี่ละของแท้ โอ้คุณสี่ผู้ช่วย เอายินดีนะเด้อสองล้านเด้อ เอาเพื่อนี่ละของแท้ครับของแท้
ควายดีนี่ไปอยู่ซิลิมาหลายตัวแล้ว
นี่แหละครับว่า หน่วยแต้นะ ซิลิมานะครับวันนี้
ซิลิมาฟาร์มควายงามนี่มีโอ้โหเด็ดๆเยอะเลย
เพชรราชัน
สายประกวดก็เยอะ
ที่ร้อยเอ็ดอีกที่เราเหรอ
รับจากก่อนนะครับ
โอ้ยที่สุภาพเพื่อนเราครับซื้อขายกันเลย
รับจากก่อนแน่รับจากก่อนนะครับ
แสดงความยินดีนะครับแสดงความยินดีกับ ไอรินฟาร์มด้วยนะครับ แสดงความยินดีครับเสี่ยยงน้ำเพราะว่าเป็นเป็นเป็นปูเนาะเพื่อนปูเนาะ
ปู
เป็นพ่อยินดีก็เรียกปู่ครับ
เสียต่อครับเสียต่อ
ต่อเขาใหญ่นะครับ
พ่อเจ้าไม้กับเจ้าคิงคอง
วันนี้ได้มาร่วมงานนะครับก็
นี่คือเจ้าของเจ้าไม้กับเจ้าคิงคองนะครับ
มาร่วมที่
เสียต่อแห่งนิลนีฟาร์ม
วันนี้ก็
เขาใหญ่
มีข่าวดีนะฮะหลายๆช็อตเลยนะครับ
นี่
ก็
ค่าตัวสองล้าน
ส่งมอบนะครับ
สี่วันครับ
เงินดีนะฮะของของพ่อพันธุ์คือปูยงนะปูยง
ปูยง
นะฮะก็ยินดีทั้งสองฝ่ายนะครับทั้งสิริมาฟาร์มนะฮะร้อยเอ็ดเรานะครับ กับ ผู้ขายนะฮะก็คือไอรินฟาร์มนะครับเจ้าเพชรราชันนะครับวันนี้ก็เป็นวันดีนะฮะค่าตัว สองล้านบาทสี่วันนะครับ สถิติ เบอร์ต้นๆนะครับของประเทศเลยนะฮะสี่วันสองล้านนะครับ
วันนี้วันนี้ผมจะให้ดูแลแล้วก็มีข่าวดีนะครับผมกำลังได้ลูกน้อย กินไปเยี่ยมไป ก็ ต้องขอแสดงความยินดีนะครับกับ น้องไอรีนนะครับที่วันนี้ เป็นวันเกิดที่
เป็นลูกเป็นลูกเงินดีที่สูงใหญ่ยาวมาก สูงยาวจริงครับตอนนี้ ดอกเขาเด่นชัดมาก
เห็นตั้งแต่ตอนบ่ายครับ
เนี่ยครับเล็บเล็บดีด้วยนะ
สูงยาวมากครับแข้งขาใหญ่
นี่ครับพี่น้องเกษตรกรท่านใดที่ผสมเจ้าเงินดีไปนี่ หายห่วงเลยครับ หายห่วงต้องยอมรับครับผลงาน ผลงานเป็นที่ประจักษ์ครับเจ้าเงินดี
สุขความสำเร็จครับ
สี่วันครับ ค่าตัวสองล้าน
เรียนเชิญท่านต่อไปครับ พ่อของดาวสยามครับขอเชิญท่านรองตูนครับ อ่ะ อ่าใหญ่กว่าพี่ตูนครับ เชิญพี่แขกครับผม แม่ แม่ของดาวสยามครับ
ดาวสยาม
เชิญครับผม
สุดยอดพ่อพันธุ์อีกตัวครับ ดาวสยาม
วันนี้เป็นวันเกิดของไอรีนขอ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ กับ เพชรราชันเจ้าราชันใช่ไหมค่ะ อายุสี่วันสองล้านบาท แล้วก็ขอให้ไอรีนมีความสุขมากๆนะคะสุขสันต์วันเกิดค่ะ
เรียนเชิญท่านสุดท้ายครับ ขาดไม่ได้เลยครับ ทีมงานไม่ต้องครับพ่อมาเลยครับ ขอเรียนเชิญพ่อเก้าครับผม พ่อเก้าครับ เจ้าของคนใหม่ของเจ้าเพชรราชัน
อ๋อ เนี่ยครับเจ้าของ
ขอบคุณครับ
เจ้าของคนใหม่ครับจาก
ครับก็ขอแสดงความยินดีกับ
สิริมาฟาร์มควายงามร้อยเอ็ด
คุณไอรินครับ แล้วก็แบ่งปัน
เมื่อ
เจ้าเพชรราชัน
ประมาณสามเดือนที่แล้วครับก็
ให้ ฟาร์มสิริมาครับ
เพิ่ง จัดสุดยอดพ่อพันธุ์ครับเข้าไป
ก็ขอขอบคุณครับ
พันธุกรรมจากชายันฟาร์มครับ พูดน้อยแต่ต่อยหนักครับ
ช่วงต่อไปนะครับ ขอเรียนเชิญ ท่านผอ.ป้อมครับ อยู่ตรงไหนครับ
นะคะค่ะพ่อเก้านะคะที่เป็นผู้รับมอบนะคะก็ Happy Birthday ของขวัญที่ดีที่สุดของปีนี้นะคะ ก็ ลำดับต่อไปก็ขอเรียนเชิญ
เจ๊หยวนครับ เจ๊หยวนอยู่ตรงไหนครับมานี่เลยครับผมขาดไม่ได้ครับ เพื่อนรักอีกท่านหนึ่งครับ
นี่ <laughs> เพื่อนรักครับเพื่อนรัก
เดี๋ยวรอให้เจ้าถุงพูดก่อน
เพื่อนรักเพื่อนรัก <laughs>
ก็ฮัลโหลกันในตัวนี้
ฮัลโหล
ว่าฮัลโหลครับผมโอ้ยน้องซุ่มนี่เลย เอาฮัลโหลฮัลโหล
พูดไม่เป็น
วันนี้ก็ตั้งใจมาแสดงความยินดีกับไอรินนะคะ เนื่องจากเป็นวันคล้ายวันเกิด แล้วก็ มีเจ้าตัวเล็กเพิ่มมาด้วย แล้วก็
นี่ครับ เพื่อนรักเพื่อนรัก
ส่งมอบเรียบร้อยแล้วเป็นของขวัญวันเกิดที่ ใหญ่มากที่แบบ ขอแสดงความยินดีด้วย แล้วก็
ไอรินนี่เป็นเป็นรุ่นพี่นะคะ แต่ว่า หน้าเด็ก หน้าเด็กก็เลย ขอเป็นเพื่อนกันซะเลย
<laughs>
เอ๊ะสามคนที่เป็นเพื่อนกันนะคะ เอาสี่ สี่สี่สาวนี่คือเพื่อนกันนะคะ แต่ว่าหญิงเป็นรุ่นน้องแต่ว่าก็เราก็รักกันเหมือนเพื่อน แล้วก็วันนี้ก็มาแสดงความดีใจกับไอรินแล้วก็กับพี่บอยแล้วก็ ขอให้ไอรินมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็ ปี <laughs>
อย่าให้อย่าให้
คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาทุกประการนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็ เงินทอง ไหลมาเทมา สวยวันสวยคืน สวยไปด้วยกัน ขอบคุณมากค่ะ
เจ๊จุ๋มเจ๊จุ๋ม เจ๊จุ๋มหน่อยเจ๊จุ๋มหน่อย
ในฐานะของเป็น ย่า ย่าเงินดี คุณย่าคะแนะนำ
คุณย่าคุณย่า
พูด อวยพรเพื่อนค่ะ
ย่าของเจ้าเพชรราชันครับ ส่งไม่ทันที
แล้วก็
นอนแล้วบัดนี้เพิ่นนี่
อีกอย่างหนึ่ง ไอรินเพิ่งจัดงานวันเกิดครั้งแรกที่ฟาร์มของตัวเอง แล้วก็ได้เชิญพี่ๆที่เป็นเจ้าของฟาร์มทุกฟาร์มเลยที่มา
ดอกเขาดอกเขา ดอกเขาใหญ่มาก
แบบ เป็นการตอบรับที่บอกว่าแบบ มาแล้วแบบดีใจมากอย่างพี่แคทอยู่ไกลมากเลยค่ะแบบทุกคนก็ไกลหมดเลยแบบโอ้พี่แคทมาแบบ ดีใจเพราะว่าปกติพี่แคทไม่ค่อยได้ออกงานที่ไหนเลย เพราะว่าสังเกตว่าไม่ค่อยเห็น ค่ะไปไหนก็แนะนำน้องมา ตัวใน มีความสุข ที่ได้รู้จักพี่ๆที่เป็นวงการควายงาม
บินครับพี่ต่อครับเชิญครับพ่อเก้าครับ
บรรยากาศผูกแขนครับ
ผูกแขนให้ลูกสาวครับ
พี่น้องวงการควายของเราก็
ผูกลูกไส้ก่อนแล้วก็ต้องผูกลูกสาวต่อ
มาเยอะครับมาเยอะจริงๆ
คุณป้าคุณอาคุณยายอยู่ทางในครัวเด้อเรียนเชิญเด้อทีมงานเจโจฟาร์ม
โจโจ้ฟาร์ม
เรียนเชิญครับเรียนเชิญ
นี่ครับลมศักดิ์ลมศักดิ์ส่งเข้าประกวด พิชิตครับควายงามลมศักดิ์ <laughs>